มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม คลิปนี้ครับท่านผู้ชม ไม่อยากพากเลยครับท่านผู้ชม แจ่มไหมครับ แจ่มไหมงามเถอะวะ isuzu สามหกศูนย์นะครับ นี่ตาปีศาจครับ ป้ายแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องนะครับ รถใหม่นะครับ รถใหม่ ขันหมากพืชผลมาสั่นนะครับ นี่เป็นรถพ่วงนะครับท่านผู้ชมเพิ่นมาส่งมันครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น <laughs> ล้อเลดพร้อม ลายการ์ตูนปูนมีแต่คันงามๆครับรถพ่วงไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบรถครับ เป็นลายการ์ตูนอีหยังก่อนนี่ไหมหนังไอ้การ์ตูนมาหนัง เอ้ยอีหยังก่อนวะนี่ครับอู่โชคชัยการ์ตูนอีหยังก็ค่อยกันลืม ต้องดูไกลๆนะครับท่านผู้ชม ดูไกลๆไปก่อนครับ เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆอีก ความเงาความงามนะครับ ขัดสีดำปื้อๆเลยครับพี่น้องนะครับเออการ์ตูนอะไรครับ ใครรู้บอกผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มาด้วย <laughs> การ์ตูนมาหนังหนังกันผมเบิ่งอยู่หรอกหนังเรื่องนี้แต่ว่าลืมซื้อนี่ครับโอ้มาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นเอามันมาส่งครับ ผมก็เลยขอเพิ่นไทยนะครับ กระทะเลดดุมแดงนะครับ กระทะมิเนียมดุมแดงนี่ครับ นี่ตัวเป็นเดี๋ยวเป็นตัวลูกนะครับ กันหมากระเลดนะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ เงากิ๊บเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้อยากว่าอยากส่องไปหาของเจ้าของเลย ดูของผม เป็นแดดุมดำกระทะดำครับ ชุบ ชุบขี้ตมครับ <laughs> ของเจ้าของนะครับนี่งามเหรอวะนี่ก็สวยครับ ดูคันนี้ก่อน เป็นกระบะมีเนียม กระบะมีเนียมนะครับนี่จะมีน้ำหนักที่เบากว่าเหล็กบ่กันฝุ่นเต็มท้ายครับ ตัวหางขี่รถงามๆพี่พี่ขี่นิ่มดีเนาะท่านผู้ชมพวกเจ้าว่าบ่สวยงามมากเลยนะครับทำลายทำสีแบบนี้พวกเจ้าว่าแพงบ่ผมว่าแพงนะ ผมเห็นแต่อู่สหกิจแต่นี่อู่โชคชัยนะครับ อยู่อุดรก็ทำนะครับ เบิ้งแหนบเบิ้งขัดชี้เบิ้งหุ่นเบิ้งแหนบ เช็คตรงเตงทุกๆหกเดือน หรือปรับบูททุกๆหกเดือน หมายถึงตัวนี้ ตรงเตง ดุมแดงครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหางนะครับท่านผู้ชม ตัวลูกตัวลูกตัวเนาะเจ้าเอิญตัวลูก ความรู้ก็ งูงูปลาปลานะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกัน ความงามของมัน แจ่มเลยนะครับ กันฝุ่นดูบังฝุ่นตัวท้ายครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็นรถดำนะครับท่านผู้ชม นะครับบังฝุ่น ป้ายทะเบียนว่าท่านได้อยู่ท่านผู้ชมเพลงใด สุดยอด คือร้านร้านเพิ่นอยู่รอนี่แหละ เมื่อกี้ก็เท่าแก่น่าจะเป็นเท่าแก่นะครับ ที่ขับเอง นี่ครับเผาโบกี้ ดุมแดง อ๋อเหลี่ยมดีเถอะวะ เหลี่ยมดีว่าพวกเจ้าอ่ะ ให้ดูแต่ภายนอกนะครับ หารถผมว่ากล้าขึ้นหรอกหาลูกเมียเพิ่นอยู่นะ สวยงาม <laughs> พุ่นครับ อันนั้นเพิ่นก็ยกดั้มไปพุ่น <laughs> หลายกัน นี่ของผมครับ ขึ้นแป้งเรียบร้อยนะครับ ของผมก็ได้ ลงวันอังคารพุ่นแป้งก็ได้ <laughs> แป้งก็ลงวันอังคารพุ่นครับ ก็อีกโดนอยู่เอาร้านร้านอยู่ไสครับเนี่ยครับ โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เห็นไหมครับอืม อันนี้เขาเอิ้นไฟตาอีหยังก่อ ตารถบัสบ่ ตารถทัวร์รถหยังนี่บ่ครับ โอ้คืองามเลยวะ เหมือนเหมือนปีศาจเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเหลี่ยมดีโอ้ นี่ครับ มาดูใกล้ๆกันครับทีนี้นะครับ พาดูลายดูสี นะครับ เงียบมากเลย กันชนยื่น เหมือนแอร์เย็นดีพอแล้วคุณนะ มีไฟแต่งด้วยนะครับ ไฟแต่งเยอะแยะเลย พวกนี้ ไฟสปอตไลท์ของเพิ่น ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกนาซาครับ ไปเดี๋ยวเดินกลับอีกรอบนึงครับท่านผู้ชม โอ้ ตีท้ายเติมเติมแล้ว รุ่นเดก้าคันหนึ่งก็งามครับ เดก้า ตอนนี้ก็พากันรอขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกคันหนึ่ง นะครับ มาเดี๋ยวเดินดูเร็วๆครับ เป็นสุ่มไม่ได้ใส่เหรียญได้ตัวไหน ไปดึงของเพิ่นหักเลย <laughs> นะครับ นี่ครับ ผมหมักแต่ยังที่นะนี่เนี่ยนี่ไหมอยากเอาไปใส่คือคนนี้ อยากใส่คือเพื่อนนะ ถ้าใส่อันนี้มันคือจะแรงนะเกียเกียคือว่าซื้อให้ผมเนี่ย นี่ไงใส่เอาไปรถคือสิบ่ห่างแค่เกียวว่ะ สิประหยัดน้ำมันแล้วก็สิแล่นดี สิโอ้เหลี่ยมเลยว่ะ ผมหมักอยู่ดอกพี่น้องนะครับ งานรถพ่วงก็ได้ มันสำบายมันบ่ได้คุ้มผา แบบเนี้ยรับจ้างมาก็มายกดำรถ แต่ว่าอย่าเอาไปเลียนดินเลียนอย่างนั้นแม่โคเด้อเนี่ยเสียดายรถ <laughs> แรกๆมันก็บ่เป็นอย่างแล้วนะครับแต่ รถรถวิ่งดินก็คือแบบโอ้สุดยอดเขาเจ้า รถคันละหลายๆล้านเนี่ยเขาเจ้าบ่เสียดายเลยเด้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปเลียนดิน ตัวนี้จะเป็น อ่าอิหยังก็เขาเอิ้น ตัวล็อก ตัวล็อกยิงลมมามันนี่มันล็อกตัวนี้แหละ แล้วมันก็ดันแล้วเขาเจ้าก็ถอยดัน อุ่นครับวิกเตอร์มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ป้ายสารคามครับแต่คันงามๆหน่อยว่ารถพ่วง คือรถพ่วงลายลายเขาจะแบบ เขาสิเฮ็ดได้หลาย เนาะมันจะวาดภาพวาดอ่าสีได้หลายมันมันจะไม่เหมือนเทรลเลอร์เทรลเลอร์ มันว่ามีคอกนะท่านผู้ชมวาดก็ได้แต่ลายไม่เรื่อยอย่างธรรมดาซื่อๆนะครับ ส่วนมากก็จะได้ก็ได้แต่หัว แต่ถ้าเป็นรถพ่วงแล้วก็มันจะ อ่านไหวอย่างก็ว่า นี่แหมผมหมด อุ้ยติดอยู่ปากนี่เด้อเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ไอ้ไทย แอล อี ดี โอ้งามเถอะวะ สวยงามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ราวกันหมาก็เป็นเหรียญ ใส่เหรียญใส่อย่างเลย นี่ครับ ไปเร็วๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือจะได้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผมคือผมเนี่ยขึ้นต่อเพิ่น ตัวนี้จะเป็นถังไฮดรอลิก ถังน้ำมันไฮดรอลิกเติมเติมเฉพาะน้ำมันไฮดรอลิกไว้ถ่ายยกดั้ม นะครับ เอาไว้ยกดั้ม อย่าเอาน้ำอย่าเอาน้ำมันตัวนี้มาใส่นี่นะ <laughs> นี่เอ้ย อ่อนซ้อน แอร์เย็นเพลงเพราะขับสบาย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ขอเข้ากล้องครับแน่ด้วยครับเนี่ย นี่ครับ แจ่มไหมครับแจ่มไหม ให้ดูแบบไกลๆระยะไกล มุมไกลนะครับ จะเอาลง TikTok ด้วย โอ้เดกาคันนั้นก็นานมากแท้วะ อยาก ให้เบิ้งเดกานะท่านผู้ชม สวยงามนะครับงามบ่ไฟข้างบนนะครับ คือไม่ต้องอะไรมากครับเฉพาะลายก็สวยงามแล้วหมดบักหลายแสนแล้วเฉพาะลายก็ได้ นะครับ ขี่เดิมๆก็สวยครับท่านผู้ชมถ้าเป็นอีซูซุ ฮีโน่ตระกูลพวกรถฮีโน่อีซูซุ อ่าแบบเรียบๆก็สวยครับแต่ถ้ามาแต่งอย่างนี้เพิ่มขึ้นอีกยิ่งสวยยิ่งไปอีก แอนวะ เอาหยกไฟคันนั้นมาใส่ คันนี้ แผงมันนะ คือจิแจ่มเลย เอาอันนี้ก็แมนเด่นนะนี่ก็แมนไฟเด่นนะ นี่ก็ไฟนะครับเนี่ย นี่ตัวอ้อมเป็น แอล อี ดี อ้อมนะครับ อ้อมหมดเลยตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์แหละไฟต่ำไฟสูงแจ้งขนาดนี้นี่ เห็นดวงน้อยๆอย่างเนี้ย แจ้งขนาดเลย นี่ครับก็ เหลือคันเดียวรอลงตาช่างมาก็ พากันขึ้นช่างออกนะครับตอนนี้ก็คือรอช่างออก นะครับผม ก็ เห็นรถสวยๆงามๆก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยเนาะก็เลย ถ่าย ลงมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับเพื่อ ผู้ใดมีรถมีลาหาอยากเห็นคือเพิ่นนะคืองามแท้คันนี้เห็นน้ำกันนะ <laughs> นะครับ โอ้ผมมักจะสีดุมนี่แหละเว้ย สีดุมกับกระทะนี่แหละ โอ้งาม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  นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม